ครับ วันนี้สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับผม วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ กับครูมิวป .5 สัปดาห์ที่ 11นะลูกนะเกินครึ่งทางมา1สัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ 11วันนี้ครับผมเรายังอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ โปรแกรมประมวลผลคำนั่นเองนะครับ วันนี้มาเรียนกันเรื่องการใช้งาน และเครื่องมือโปรแกรมใน Microsoft Word นะครับ ใน Microsoft สาระสำคัญครับเพราะว่าความคิดรวบยอดของคลิปนี้นะครับ การใช้งานและเครื่องมือในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะต้องทำตามขั้นตอนต่างๆ อย่างถูกวิธี นะครับผม ในคลิปนะครับ คลิปวันนี้นะครับที่ครูได้นำมา หามาจาก YouTube นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 11 แถบ นะครับเป็นมุมมองเป็นเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ ทั้งหมด 11 แถบนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับลูก
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันในครั้งนี้นะคะ ก็ยังเจอกันในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อยู่เหมือนเดิม นะคะ ในเทอมนี้คุณครูก็จะผสมผสานทั้งวิทยาการคำนวณแล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันนะคะ อาจจะสลับอาทิตย์นี้คอมพิวเตอร์อาทิตย์หน้าวิทยาการคำนวณนะคะ ประมาณนี้ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word กัน โปรแกรม Microsoft Word นะคะ คือโปรแกรมประมวลผลคำ ที่ทำให้เราสร้างเอกสารแบบมืออาชีพได้นะคะ สามารถนำไปใช้กับงานพิมพ์เอกสารทุกชนิดเลย ยกตัวอย่างเช่น จดหมาย บันทึกข้อความ รายงาน บทความ ประวัติย่อ และที่สำคัญเลยนะคะ Microsoft Word เขายังสามารถตรวจสอบแก้ไขคำผิดคำถูกให้เราได้ด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ Microsoft Word ก็ยังสามารถสร้างเอกสารด้วยการเพิ่มตาราง เพิ่มกราฟิกแทรกเข้าไปในเอกสารงานของเราได้ด้วย มาดูการทำงานหรือประโยชน์ของ Microsoft Word กันนะคะ อย่างที่เราก็รู้กันเลย Microsoft Word สามารถพิมพ์และแก้ไขเอกสารได้ ลบโยกย้ายทำสำเนา พิมพ์ตัวอักษรในรูปแบบต่างๆได้ ซึ่งเหมาะเลยนะคะสำหรับคนที่จะทำรูปเล่มรายงาน Microsoft Word ถือว่าตอบโจทย์เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ สำหรับใครที่ยังใช้ Windows 7 นะคะ ให้นักเรียนมาตรงปุ่ม Start ก่อน เสร็จแล้วให้คลิกตรง All Program นะคะ หา Microsoft Office และเลือก Microsoft Word หรือถ้าใครไม่อยากกดตรง All Program ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนมาตรงที่ Search โปรแกรมตรงนี้ พิมพ์หา Microsoft Word เราก็พิมพ์แค่ keyword ง่ายๆเลย WORD พิมพ์เข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะขึ้นโปรแกรม Microsoft Word ให้เรา หรือหากใครนะคะใช้ Windows 10 เหมือนของครู ให้นักเรียนสังเกตหาแว่นขยาย พิมพ์หาขึ้นมาเลยค่ะ Microsoft Word พิมพ์ WORD ขึ้นมาหรือยังเอ่ย ขึ้นมาแล้ว กดเปิดขึ้นมา คลิกเปิดขึ้นมาเลยนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาของ Microsoft Word เวอร์ชันที่คุณครูใช้ ถ้าใครใช้เวอร์ชันเดียวกันกับครูนะคะ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วให้เราเลือก blank document ก็คือสร้างเอกสารเปล่า คลิกเลย โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word ที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าว่างๆให้เราเอาไว้พิมพ์ข้อความต่างๆ หรือแทรกรูปภาพลงไปในนี้ ให้เราเปรียบเทียบเหมือน Microsoft Word ก็คือกระดาษ A4 1 แผ่นของเรา เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันบ้างดีกว่า แถบเครื่องมือด่วนนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จะอยู่ตรงด้านบนซ้ายมือ ก็จะเป็นแถบเครื่องมือที่เราเลือกใช้งานบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกงาน การย้อนกลับของข้อมูล เช่น สมมุติเราพิมพ์กอไก่ผิด1ตัว เราสามารถกดปุ่มย้อนกลับได้เพื่อแก้ไขนะคะ ต่อไปชื่อแฟ้มและโปรแกรมนะคะ ก็คือ Title Bar นั่นเองที่อยู่ด้านบนสุดตรงกลางเลยนะคะ จะเป็นส่วนที่แสดงชื่อไฟล์งานของเรา มันก็จะอยู่ช่วงบนตรงนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ประมาณนี้นะคะ ตรงช่วงบนตรงนี้นะ ถ้าเราทำงานแล้วทำการบันทึกงานเรียบร้อยนะคะ เราตั้งชื่อไฟล์เสร็จ ชื่อไฟล์งานของเราก็จะขึ้นโชว์ด้านบนตรงกลางนี้เลย ต่อไปแถบคำสั่งหรือเมนูบาร์นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งของโปรแกรม ที่แบ่งส่วนต่างๆไว้ เช่นหน้าแรกแทรกเค้าโครงกระดาษให้เราได้เลือกใช้งานง่ายๆเลย อย่างโปรแกรมของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้เมนูบาร์นะคะ แต่ของครูเป็นภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> ต่อไปแถบริบบอนนะคะ ก็จะเป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งต่างๆของเมนูบาร์นั่นเอง แบบนี้นะคะ มันก็คือตรงส่วนช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ ข้างบนนี้คือเมนูบาร์ แต่ส่วนนี้คือแถบริบบอนนะคะ ไม่งงเนาะ ต่อไปรูปแบบอักษรนะคะ ก็เป็นแถบที่เราสามารถกำหนดรูปแบบตัวอักษร ลักษณะของตัวอักษร จนไปถึงขนาด ความหนา ความเอียง ขีดเส้นใต้ จัดรูปแบบกลาง ซ้าย ขวา สีนะคะ ต่อไปแถบไม้บรรทัด ก็คือแถบที่แสดงมุมมองของบรรทัด เส้นหน้ากระดาษนั่นเอง ตรงนี้นะคะ แถบไม้บรรทัดนี่นะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปปุ่มเปิดปิดไม้บรรทัดนะคะ เป็นทางลัดสำหรับการเปิดปิดมุมมองที่เราจะใช้ไม้บรรทัดนั่นเอง จะอยู่ด้านมุมขวาบน ด้านมุมขวาบนตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับไม้บรรทัด เส้นไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปเคอร์เซอร์แสดงตำแหน่งพิมพ์หรือเคอร์เซอร์เมาส์นะคะ ให้ได้สังเกตดู เห็นไหม กลางหน้ากระดาษของครูจะมีอะไร วับวับวับอยู่ก็คือเคอร์เซอร์เมาส์นั่นเองนะคะ เวลาเราพิมพ์ เคอร์เซอร์เมาส์ก็จะเลื่อนตามเราไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแถบเลื่อนหรือ scroll bar นะคะ ก็คือแถบที่เราเอาไว้เลื่อนหน้าจอขึ้นลงก็จะอยู่ตรงด้านข้างขวาตรงนี้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แบบนี้ ต่อไปมุมย่อหรือขยาย view bar ก็คือมุมย่อหรือขยายในเอกสารของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะอยู่มุมล่างขวา เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ จะย่อหรือขยายกระดาษของเราให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้เลย ต่อไปแถบสถานะการทำงานหรือ status bar นะคะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือล่าง จะแสดงว่าเรามีทั้งหมดกี่หน้ากระดาษ และตอนนี้เราอยู่หน้าที่เท่าไหร่ สมมติครูสร้างหน้ากระดาษขึ้นมา ตอนนี้มี2หน้าใช่ไหมคะ มี2หน้า ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า page 2 of 2 page 2 of 2 ก็คือกระดาษของเรามีอยู่2หน้าด้วยกัน แต่ถ้าครูคลิกเมาส์มาหน้าแรกเห็นไหมคะ เพจ1 of 2 ก็แสดงว่าตอนนี้เรากำลังพิมพ์งานในหน้ากระดาษที่ 1 แต่ถ้าครูคลิกมาหน้านี้ เพจ2 of 2 เพจ2 of 2 แสดงว่าคุณครูกำลัง ใช้งานหรือพิมพ์งานในหน้ากระดาษที่ 2 อยู่ ซึ่งเรามีกระดาษทั้งหมด 2 แผ่น โอเค เข้าใจเนาะ
ครับผม ก็คลิป นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของบทเรียนนะครับ channel ของ จะใช้ชื่อว่า Alice Valencia นะครับ Alice หรือ Alice Valencia ลูกนะก็ขอขอบคุณคุณครูมา ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมภาระงานครับ ภาระงานของเรา ข้อเดียวนะครับ ข้อเดียวแต่แบ่งเป็น11หัวข้อย่อยนะครับ ให้ลูกนะครับเขียนลงในสมุดนะครับจากในคลิปที่ลูกได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้นะครับว่ากลุ่มแถบเครื่องมือต่างๆนะครับในโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยทั้ง11แถบนะครับมีอะไรบ้าง ก็ให้งานน้อยๆมาเยอะแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่เยอะหรอกข้อเดียวเหมือนเดิม นะครับแต่แบ่งเป็น11หัวข้อย่อยเท่านั้นเองนะลูกนะ เขียนในสมุดครับแล้วอัพขึ้นไลน์เหมือนเดิมนะครับลูก สำหรับป.5 ครับสัปดาห์นี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับลูกไปแล้วครับสวัสดีครับ